ดีพีค่ะ วันนี้แม่ค้าอยู่กับ Legender ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับกล่อง Ai Box นะคะ จอเดิมมาปลดล็อกและทำให้เล่น Android ได้แค่เสียบกล่องลงไปแค่นี้นะคะ ไม่ต้องยุ่งวุ่นวายกับมือถือเรานะคะ เจ้าตัวกล่องนะคะแรมสี่ รอม หกสิบสี่ ซี พี ยู เป็น แปด core Snapdragon ใส่ซิมได้แบบนี้ ซื้อซิมมาใส่ก็ได้หรือแชร์ hotspot ก็ได้นะคะ แค่เสียบนะคะอ่าจอก็จะกลายเป็น Android เลยค่ะ มาแล้วนะคะ ตัวกล่องรับประกัน หนึ่ง ปีดูแลแอปฟรีตลอดชีพนะคะ แม่ค้าก็มีแอปให้นะคะ YouTube นะคะ แม่ค้าก็มีให้นะคะ ไม่มีโฆษณานะคะ เดี๋ยวเรา มาฟังเพลงฮิตกัน อ่า ใช้คู่กับระบบ control พวงมาลัยทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะ
มันเป็นเงาเงาความรักของคนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรอะไรไม่ให้เธอ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ฉันมันฉันมันยังไงดีคิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เยอะเอสเปรสโซ่ อาราบิก้า ว่าดัง อะไรดีนะมอคค่าสตรอเบอรี่ยาเค็มหน่อยหรือปลาทองโกปากซอยค่ะเยอะเยอะลาเต้ลาเต้คอฟฟี่คอฟฟี่คาเฟ่ ร่างกายต้องการคาเฟอีน เยอะเยอะ อีกรอบจ้า คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เยอะเอสเปรสโซ่ อาราบิก้า อะไรดีนะมอคค่าสตรอเบอรี่ยาเค็มหนักหรือปลาทองโกปากซอยค่ะ ลาเต้ลาเต้คอฟฟี่คอฟฟี่คาเฟ่เยอะเยอะ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
อ่าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากลองมาลองเสียบดูนะคะ เจ้าตัวกล่องนี้รองรับนะคะในรุ่นที่รองรับ CarPlay นะคะเสียบได้หมดเลยนะคะปลดล็อกจอได้ด้วย ไม่ต้องรื้อไม่ต้องถอดไม่ต้องทำอะไรกับจอเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจลองมาดูที่ ดี พี ประดับยนต์นะคะ ทักไลน์แอดแม่ค้ามาเลยจ้า